ครับเตรียมทีมงานเรียบร้อยแล้วครับพี่บินมาได้เลยครับ
ทราบหกสิบ
กระบะพันยักษ์คู่หูที่ผมมั่นใจ MG EXTENDER กระบะใหญ่ ภายในกว้าง ช่วงล่างแน่นหนึบมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อ มั่นใจ
อีกไม่เกินสามสิบนาทีเราจะถึงที่หมายครับ
ขับนุ่มสบาย ประหยัดน้ำมัน ภารกิจไหนก็เชื่อใจได้ ผมใช้แล้วผมมั่นใจ
นี่แหละคู่หูของผม MG EXTENDER